สวัสดีครับ ผม Wisz นะครับ วันนี้ก็กำลังจะออกไปตัดผมนะครับที่ตัวเมืองบูดาเปสต์นะครับ ทีแรกว่าจะนั่งรถไฟไปแต่ทีนี้ขี้เกียจนะครับ ก็เลยขับรถไปดีกว่า เดี๋ยวยังไงถึงตัวบูดาเปสต์แล้วผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกนะครับว่าการเดินทางการใช้ชีวิตในฮังการีเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมก็จะถือว่าเป็น vlog แรกของผมเลยนะครับ ที่เป็นแบบ vlog แบบเป็นทางการจริงๆนะครับ เดี๋ยวยังไงมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ผมก็มาถึงที่จอดรถแล้วนะครับ ก็เป็นจอดรถที่จอดรถที่ติดกับรถไฟใต้ดินนะครับ แล้วก็ผมจะไปต่อรถไฟใต้ดิน แล้วก็ต่อ tram อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าการที่จะขับรถเข้าไปในเมืองนะครับ มันค่อนข้างหาที่จอดรถลำบาก และก็ต้องเสียค่าจอดรถด้วยนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะจอดที่เป็น parking lot หรือเป็น car park แบบนี้ดีกว่าครับ ซึ่งจอดฟรีนะครับยังไงไปดูกันว่า metro ทำไงบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับ ซึ่งมาดูกันว่าตั๋วซื้อกันยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับสำหรับตู้ซื้อตั๋วนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับแล้วเราก็แตะที่หน้าจอแล้วก็เลือกภาษานะครับ ของผมเป็น transfer ticket ละกันครับปึ๊บก็ประมาณ 50 กว่าบาทนะครับ เลือกจ่ายได้นะครับว่าจะเป็นจ่ายแบบไหนจ่ายเป็น cash หรือเป็น bank card นะครับ ผมจ่ายเป็น cash นะครับ ก็เอาเงินออกมาเลยครับ อันนี้แบงค์เขานะครับ ก็จะมีผมจ่ายเป็นแบงค์พันนะครับ ซึ่งแบงค์พันครับตั๋วก็กำลังปริ้นอยู่นะครับ มี two items นะครับ เป็นแบบมี receipt มาให้เราด้วยนะครับเรียบร้อยได้มาแล้วครับ ลักษณะของตั๋วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมซื้อเป็นแบบ transfer ticket นะครับ ซึ่งผมก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ ซึ่งผมซื้อเป็นตั๋วประเภทsingle ticket แต่ซื้อแบบเป็น transfer ticket นะครับ ซึ่งก็จะออกมาทีละ 2 ใบแบบนี้นะครับ ซึ่ง transfer ticket นั่นหมายความว่าเราจะซื้อบัตรหนึ่งนะครับ มันจะมีหมายเลขบอกนะครับว่าบัตรหมายเลข 1 เลข 2 เลข 3 อะไรแบบนี้ครับ เราก็ใช้เรียงตามนั้นเลยนะครับ โดยบัตรแรกของผมจะใช้เป็นของ Metro นะครับ คือบัตรนี้ ส่วนบัตรนี้ผมจะใช้เป็นของ Tram และก็ Buses นะครับ เดี๋ยวมาดูกันซึ่งเมื่อเราลงมาถึงใต้ดินนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ 2 คนตรงโน้นนะครับ เสื้อสีขาวครับ คอยเช็คนะครับ ส่วนผมก็ต้องเอาบัตรนี้นะครับ ไปสอดเข้าเครื่องนะครับ Hi เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ แล้วก็มารอรถใต้ดินเลยครับ อันนี้เป็นเมโทรสาย 4 นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะครับ อันนี้เป็นใต้ดินสาย 4 เนาะ ก็รอขบวนรถเคลื่อนตัวนะครับ ก็น่าจะอีกไม่นาน ทีนี้ขออธิบายเพิ่มเติมสำหรับ คนไหนนะครับที่จะมาเที่ยวฮังการีตั๋วมันก็จะมีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวขากลับผมจะโชว์ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็ลืมนะครับ แต่ก็ถ้าใครซื้อเป็น single ticket นั่นหมายความว่า ตั๋วใบหนึ่งครับใช้ได้เฉพาะ ขนส่งประเภทนั้นๆ เช่นถ้าซื้อตั๋วสำหรับใต้ดินก็ใต้ดินอย่างเดียวนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาท ก็ประมาณ 300 กว่าเหรียญที่ก็ตีไปสัก 40 บาทแล้วกันนะครับ แต่มันก็จะถูกลงถ้าเราซื้อเป็นแบบ transfer ticket นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 50 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าซื้อแบบ single ticket ซื้อแบบ สองตั๋วแบบเป็น single ticket นะอันก็จะประมาณ 60-70 บาทได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คำนวณดีๆนะครับ หรือจะซื้อถ้าเรามาเที่ยวฮังการีหลายวันนะครับ ผมแนะนำให้ ซื้อเป็นแบบรายชั่วโมงดีกว่าครับ ก็คือมันจะมีคำนวณ 7 72 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ ถ้าแบบทั้งวันเลยก็ซื้อ 24 ชั่วโมงไปเลยก็ได้ครับ แบบนั้นก็จะง่ายหน่อยนะครับ สถานีแล้วครับก็ ตอนนี้ผมที่สถานีราโกชิเตนะครับ ก็ เป็นสถานีที่ผมชอบมาซื้อของอาหารเอเชียอะไรเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนสถานีไป tram ที่สถานีบ่อยๆ เพราะว่ามันง่ายและใกล้ดี อีกอย่างผมคุ้นชินกับสถานีนี้ด้วยนะครับ ก็เลย ชอบเปลี่ยนที่สถานีนี้ ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ ด้านนอกสถานีแหละนะครับ ข้างหน้าตรงนู้นก็จะเป็นสถานี tram นะครับ แล้วก็นี่คือชื่อสถานีนะครับ ราโกชิเตนะครับ แล้วก็ ตรงโน้นจะเป็น Asian Shop นะครับ ตรงโน้นนะครับ รอบๆก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสกูตเตอร์นะครับ แบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ ต้องจ่ายด้วยบัตรนะครับ ซึ่งผม ไม่กล้าขี่ขี่ไม่เป็น ก็เลยไม่ไปดีกว่า มาดูกันครับว่าก่อนไปตัดผม ผมก็นัดเจอผู้ชายก่อนนะครับ เป็นเพื่อนคนบราซิลนะครับ ซึ่งเรียนจบแล้วก็ได้ทำงานที่นี่นะครับ กับบริษัททาทา บริษัทรถยนต์ของอินเดียครับไงก็มาดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะฮะ So this is the coffee shop. I don't know what this name is. บรรยากาศด้านนอกนะครับ นางมาแล้วแววหนุ่ม บราซิเลียน
Oh, it's a nice summer, it's a nice weather, it's everything's perfect. He's like high, a coffee high person right now.
ตอนนี้ก็มาซื้อของ เดี๋ยวให้ดูอันนึงนะครับ ก็เป็นช็อปที่น่าสนใจมาก ซึ่งอยู่ข้างๆร้านตัดผมนะครับ กล้วยแหว สนใจรับสักอย่างไหมครับ ผมเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ออกมากดเงินนะครับ พอดีว่าที่ร้านเขาเครื่องรูดบัตรมันเสียนะครับ ก็ได้ทรงตามที่ต้องการเลย แบบเอเชียเลยนะครับไงก็ เดี๋ยวจะรีวิวร้านให้ดูนะครับ เป็นไงบ้างครับ New Look ว่าจะรีวิวร้านให้ดูเมื่อสักครู่นี้ผมลืมนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าครับ ร้านนี้ผมมาใหม่ครับ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วครับ แล้วครับกำลังเข้าไปร้านเอเชีย你好
你好，你好。
นะครับร้านเอเชียช็อป ก็ได้มาแล้วครับน้ำเป็น coconut juice นะครับ ซึ่งมันก็ผมพูดจีนได้นิดหน่อยครับ ก็ทักทายกับเจ้าของร้านนิดๆหน่อยคุยกันนิดๆหน่อยครับ แล้วก็บางทีการที่จะถ่ายในร้านเขามันก็เขาเรียกอะไรก็ดูไม่มีมารยาทเท่าไรผมก็เลยเลือกที่จะไม่ถ่ายในร้านเขาดีกว่านะครับ หรือแพนกล้องให้ต่ำที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วครับแต่ก็จะขึ้นรถไฟใต้ดินกลับบ้านนะครับ กลับไปที่ลานจอดรถ ตามที่ผมสัญญาไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าเวลาเลือกซื้อตั๋วซื้อยังไงได้บ้างนะครับ เช็คยังไงได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนมีคนมาไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวจะให้เขาไปก่อนนะครับ โอเคมาดูกันเลย เวลาซื้อตั๋วนะครับ เวลาเราซื้อตั๋วก็แตะที่หน้าจอก่อนครับแบ็กกลับนะครับโอเคโอเค ก็เลือกไปที่ภาษานะครับ หลังจากนั้นก็เช็คครับว่าของเรามีอะไรบ้าง เราจะเลือกกี่วันเนี่ยตามนี้เลยครับ แล้วก็มีแบบ student card ด้วยนะครับ หรือเป็นทั่วๆไปบัตรผู้สูงอายุบัตรอะไรเงี้ยครับ เราก็เลือกเป็นแบบนี้ไป ซึ่งผมซื้อมาแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่สำหรับใครที่ต้องการจะซื้อก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เลือกแล้วก็จ่ายเงินนะครับ เห็นไหมตามที่บอก 24 ชั่วโมง ถ้าเราแบบเดินทางเที่ยวทั้งวันในบูดาเปสต์ก็เลือกแบบนี้ไปเลย หรือเราอยู่หลายวันหน่อยก็แบบนี้ก็จะถูกลงนะครับ ยิ่งเราซื้อเยอะยิ่งจะถูกลงนะครับ นั่นแหละครับสำหรับการซื้อตั๋วง่ายๆนะครับ ในการซื้อตั๋วเดินทางในฮังการีนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ ต่อไปก็กลับแล้ว ทางลงใต้ดินครับลึกมาก เหมือนเดิมนะครับ เวลาได้ตั๋วมาก็ไปสอดใส่ตู้ที่มีแสงสีเขียวๆตรงโน้นนะครับ เป็นแท่งๆนะครับ ลงมาข้างล่างแล้วครับ ลงมาข้างใต้ใต้ดินนะครับ ซื้อหมุนรอบๆนะครับ อันนี้อยู่ ใต้ดินแล้วครับ แล้วก็ รอรถกำลังจะมานะครับ เดี๋ยวให้ดูว่า นะครับ นี้สายใหม่สุดเลยนะครับ ถ้ามีรถเข้ามาเอารถไฟฟ้ามันมาจะมาถึงใช่ไหมรถใต้ดินมันจะมาถึงมันจะกระพริบไฟนะครับ ตรงชานชาลามันจะกระพริบแบบแบบแบบ เป็นสัญญาณว่ารถมาถึงแล้ว หรือสังเกตง่ายครับ ลมมันจะกระแทกหน้าเรา เนี่ยครับ มาแล้วรถไฟมาแล้ว ลมกระแทกหน้า จะเข้าขบวนรถคันฟรี นะครับสำหรับทริปผมในวันนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็กำลังขึ้นไปเอารถแล้วก็จะขับกลับบ้านนะครับ ซึ่งก็ ใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีครับ ก็หวังว่ารถจะไม่ติดมากนะครับ มันไม่ถึงกับว่าติดครับ แต่รถมันจะเยอะ ยิ่งวันนี้เป็นวันศุกร์อีกอย่างเงี้ยครับ คนเขาก็จะออกไปเที่ยวกันที่ต่างจังหวัด โดยเฉพาะที่ทะเลสาบบาลาตอนนะครับ ถนนที่ผมจะกลับบ้านคือ มันมุ่งหน้าไปทางนั้นพอดี ผมคิดว่า รถคงเยอะและน่าจะ เคลื่อนตัวได้ไม่เร็วมากนักนะครับ อย่างนี้จะ เอาให้ดูนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ เสร็จการตัดผมเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ในรถเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะกลับบ้านแล้วครับ ไงก็ เอาไว้เจอกัน vlog หน้าแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปสั้นๆ วิดีโอสั้นๆนี้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย